ขุนศึกนะคะชื่อจริงนายสุสุทธิชัยดอกคำนะคะเกิดบ้านโคกสะอาดตำบลบากเรืออำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธร อ่าซ้อมค่ายอเพชรขุนศึกบ้านคูเมืองตำบลคูเมืองอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธร หัวหน้าคณะนะคะอาจารย์เพชรขุนศึกนะคะอเพชรขุนศึกนะผู้จัดการขุนศึกเพชร สุภาพันธ์นะคะ ชกมาแล้วสามสิบครั้งนะคะชนะสิบเจ็ดครั้งแพ้สิบสามครั้ง ผู้ถอดมงคลนะคะประธานไผ่มหาชนะชัยค่ะ
ครับส่วนมุมน้ำเงินนี้ก็คือเพชรน้ำเอกสสปกรณ์นะครับนี่ซ้อมอยู่ที่ ค่ายมวยวีรยุทธฟาร์มนะครับที่ อำเภอบัวเชษนะครับมีคุณพ่อครับคุณวีรยุทธ เงินนะครับ แล้วก็ได้รับการสนับสนุนจาก เสี่ยทรงฤทธิ์ทรานสปอร์ตครับ คุณนิดครับคุณนิดที่ สารวัตรเดชครับพบสารวัตรเดชที่ประชาสัมพันธ์นะครับ นี่ครับประธานไก่ครับขึ้นมาป้อนน้ำถอดมงคลเลยครับ นี่จาก ยโสธรครับ แดงนี่เกิดวันอาทิตย์ก็เลยตั้งชื่อเสาห้า ส่วนน้ำเงินมีครูเพียวครับมาป้อนน้ำถอดมงคลครับ มาดูคาถาของ ประธานไก่ครับ ถือว่าคู่เอกระดับแม่เหล็กเมืองโคงอีกคู่หนึ่งเลยครับ แดงมีเสาห้าครับน้ำเงินเพชรน้ำเอกครับ ลูกชายของ อาจารย์บัวสดครับ ดูครับ ซ้ายมาเลยครับเสาห้า แก ปัก น่าจะเป็นรอยสักครับ รอยสัก สีดำนะครับถ้าผมดูไม่ผิดน่าจะเป็นสองศูนย์ สองศูนย์เก้าหนึ่งหรือเปล่าครับ ใบใบหวยหรือเปล่าใบหวยหรือเปล่าต้องถามนักมวยนะ
ค่ะ
โอ้นี่ครับมา วันนี้ปกติอาจารย์หมอนี่จะเดินทางไปที่เพชรยินดีนะแต่ว่า ต้องมาลุ้นเสาห้าเลยครับข้างล่างมีประธานไก่มีอาจารย์หมอน นี่ทางฝั่งแดงครับ นี่ถือว่า เป็นอีกหนึ่งชุดของศึกเพชรยินดีเลยครับคู่นี้ แดงนี่เสาห้าครับน้ำเงินนี่เพชรน้ำเอกครับ การชูชีพสีลำเนี่ย โอ้สองพันหนึ่งครับสองพันหนึ่ง ทีแรกนึกว่าใบหวยไม่ใช่นะ ก็เป็นพศเกิดครับ แกเกิดวันอาทิตย์ครับเลยตั้งชื่อเสาห้า ถือว่าแก้เคล็ดครับเป็นการแก้เคล็ด น่าดูการล็อกการล็อกการล็อกของน้ำเงินครับเพชรน้ำเอก แดงยี่สิบเอ็ดน้ำเงินยี่สิบห้าครับ สูงกว่ายาวกว่าครับ แดง น้ำเงินนี่ประเภทเตี้ยตันหนาครับ เอา
ค่ะ ขอขอบคุณท่าน
มวยดังๆของหลายๆจังหวัดมาโคจรเจอกันครับ มาเริ่มยกสองครับบนเวที แดงเสาห้าเพชรน้ำเอกกิ่งน้ำเงินครับ ช่วงชกนี่ไม่ต้องถามครับ สูงยาวครับเสาห้า ซ้ายเป็นใบเบิกทางครับเสาห้าโอ้หลุดโดนครับ โอ้นี่ครับขวารออยู่แล้วครับพับในครับเพชรน้ำเอก ประเภทจอมเก่าครับจิ้มลำตัวครับเพชรน้ำเอก มือนี่ครับซ้ายคืน หมัด แข้งเอาแล้วครับได้เชียร์แล้วครับ หลุดนี่โดนครับเสาห้าแกกะระยะผิดครับ โอ้ยืดมา สองสองครั้งเลยครับ เจอลงโทษครับเพชรน้ำเอกเอาเกาะในในในมาเสียบครับเสาห้า เสาห้ายังไงได้ไหมได้โอ้โหเสาห้ามาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วเพชรน้ำเอกคู่ โอ้คู่นี้มันครับ มันครับ แดงนี่ยโสธรน้ำเงินนี่สุรินทร์ครับ ยี่สิบเอ็ดครับแดงน้ำเงินนี่ยี่สิบห้าครับรุ่นพี่สี่ปีอ้าวรวบรวบ มาประสบการณ์ไม่ต้องถามครับเพชรน้ำเอก พยายามจิกไปที่หน้าขาครับ เอาแล้วครับ เสียบเข่าลอยเอาแล้วครับโอ้ยคู่นี้แม่ ถูกใจคุณนายท่านนายอำเภอเลยครับต่อยกันแบบนี้ครับถูกใจท่านนายอำเภอเลยครับคุณนายนายอำเภอเอามาแล้วศอก เสาห้าโดนเสียบเพชรน้ำเอกขวางขวาง โอ้ยมวยคู่นี้ครับ ตั้งคำถามในใจเลยครับผู้บรรยายบอกว่าแตกไหม มีแตกไหมครับผู้บรรยายตั้งคำถามว่ามีแตกไหมครับชกกันแบบนี้ครับ อุ้ยเอาแล้วเสาห้าเสาห้าสาวแล้วครับมาดูครับดูครับ ผู้บรรยายผู้บรรย โอ้ยอ้าวรวบรวบ บรรยายแทบไม่ทันครับมวยคู่นี้ครับนี่คือคู่เอกของ พี่น้องเราครับ ยกสองครับเสาห้ามาซ้าย มาหมัดเพชรน้ำเอก หลุดหมัดมาแล้วครับมาสั่นหน้าสะบัดแต่ว่ายังยังคืนครับเข่าของไอ้เจ้าเสาห้าครับ เอาตามต่อครับเกมบนเวที จิ๊กโอ้ยจิ๊กจิ๊ก ขวาง โอ้ จังหวะเข้าเบรกของเพชรน้ำเอกครับกี่จิกครับ อ่ะมา อันสามครับ ยโสธรแดงน้ำเงินอิสุรินทร์ครับ อ่าค่ายใหญ่คุณภาพครับอเพชรขุนศึก อ่าสจเฮมาลุ้นครับ ประธานไก่อาจารย์หมอนเอา ทางฝั่งน้ำเงินนี่อาจารย์เพียวอาจารย์บัวสน ทีมงานสมฤทธิ์พรานสปอร์ตป๋าพรหมินลุ้นนะครับ ยกสามครับ สู้กันแบบนี้ไม่มีใครตำหนิไม่มีใครว่านะครับคู่เอกใหญ่ครับ มาดูเสาห้าครับ โอ้ยซ้ายครับ แก วางแข้งซ้ายครับเสาห้าซ้ายอีกแล้วครับ มาซ้ายอีกแล้วมาลงลงล่างลงล่างเอ๊ะยาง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  โอ้ยโอ้ยคู่นี้ครับ มาเล่นกันหนักเล่นกันเสียวเล่นกันแรงครับ นายมาเพชรน้ำเอกลวกลวกลวก ดูครับ ซ้ายยาวของเสาห้าครับ นี่แก้เกมโดยการล็อกลัดนะครับทางเพชรน้ำเอกครับ เจอมวยสูงสูงยาวๆอยู่ห่างนี่เป็นเรื่องครับ มาดูครับศอกครับเพชรน้ำเอกเสียบมา โอ้ อาจารย์ชูชีพขีดหลังครับทำหน้าที่ห้ามบนเวทีครับจากสมาคมกีฬามวยจังหวัดสุรินทร์ครับ เอานี่ครับขวาตรงครับเพชรน้ำเอก ตัวในวางแข้งครับเพชรน้ำเอก เสาห้า ไม่สนครับยี่สิบเอ็ดวางแข้งซ้ายครับ อ่านี่ ชวนรุ่นพี่ทะเลาะนะครับ ยี่สิบเอ็ดกับยี่สิบห้าครับคู่นี้ครับ หลุด พละกำลังเป็นยังไงครับขวาครับ อุ้ยเสาห้าศอกอ้าวอ้าวมีแตกไหมมีแตกไหมมีแตกไหมครับโอ้ย เอาแล้วครับเสาห้าครับได้ใจเลยครับ อาวุธเริ่มออกได้ต่อเนื่องครับนี่ซ้ายตามด้วยหมัดแล้วก็ออกครับเพชรน้ำเอกขวางหน้าเสียบขวางหน้า แม่คู่นี้เสียวครับ อยู่ที่จังหวะใครจะพลาดก่อนกันเลยครับแบบนี้ครับ เอา เอาเจาะยางเจาะยางเพชรน้ำเอกโดนศอกจิ้มลำตัวเอาเสียบโอ้ เสียบ แม่ นี่ยกที่สามนะครับ โอ้ยตั้งใจตั้งใจตั้งใจจิ้มลำตัวจิ้มลำตัวงอไหมตัวงอไหมตัวงอไหมงอไหมแม่กาสวมครับกาสวมครับเพชรน้ำเอกเพชรน้ำเอกมาแล้วมาแล้วครับโอ้โห หัวใจจะวายปัง อย่าเผลอ เอา เอาแล้วครับใครหมดใครหมดใครหมดครับแบบนี้ครับ โอ้ ปรบมือปรบมือ หาดูได้ที่ไหนครับมวยแบบนี้สปอร์ตสนับสนุนครับ อ่ะ กัดฟันสู้กันใหม่ครับลุ้นตัวเดือดครับ ยกที่สี่ครับแดงเสาห้าน้ำเงิน เพชรน้ำเอกครับ ดูครับความเจ้าเล่ห์ของเพชรน้ำเอกครับดูน้ำเงิน เตี้ยกว่าสั้นกว่านะครับ ยกที่ผ่านมานี่ ช่วงเข้าเบรกนี่ได้ได้หลายหมัดครับเอาอุ้ยเสาห้า เอาต้นน้ำแรงขึ้นมาแล้วครับเสาห้าครับ ต้นน้ำแรงขึ้นมาครับ ดูครับได้น้ำครับได้น้ำเดินครับ ได้น้ำนี่แกเดินปีเข้าใส่ครับ โอ้ขวาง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 อยู่ไหมเพชรน้ำเอกขวางอยู่ไหม โอ้ยหัวใจหัวใจจะวายครับแม่เจ้าเล่ห์น้ำเงินครับเพชรน้ำเอก โอ้ยเสาห้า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  โอ้โหอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยมวยคู่เอกครับ แม่ยกสามยกสี่ แม่ยังมาดูหนังคนละม้วนครับ แม่แต่ว่าเจ้าเล่ห์นะเพชรน้ำเอกนี่ก็เจ้าเล่ห์